เรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ชอบดื่มเหล้าจนเสียการเสียงาน ไม่หนำซ้ำยังถูกภรรยาไล่ออกจากบ้าน ทิ้งไว้เพียงข้าวของมากมาย ที่วางเกลื่อนกลาดอยู่หน้าบ้าน กับความสิ้นหวังที่มากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าชายเมาหัวราน้ำอย่างเขาจะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง และจะก้าวผ่านจุดที่ต่ำที่สุดในชีวิตได้อย่างไร ในภาพยนตร์เรื่อง Everything Must Go On เดี๋ยวทุกอย่างก็ผ่านไป แรกเรื่องมาจะเป็นภาพบรรยากาศรถติด โดยเราจะได้เจอกับนิก เขาเป็นเซลล์ตัวท็อปของบริษัทแห่งหนึ่ง ระหว่างที่รถติดหนักไม่ขยับเลยนั้น มันก็ทำให้เขาหงุดหงิดมาก พยายามห้ามใจไม่ให้ทำบางอย่าง ท่องยุบหนอพองหนอเอาไว้ แต่สุดท้ายเขาก็ทำไม่ได้ สรุปแล้วก็ยกเหล้าขึ้นมากึบ ก่อนที่จะไปถึงที่ทำงานจนได้ โดยวันนี้เขาก็สรุปงานในที่ประชุม หลังประชุมเสร็จ เจ้านายก็เดินมาชื่นชม ซึ่งก็ไม่รู้ว่าชื่นชมหรือประชด บอกว่าเขาสรุปงานได้เนียบมาก มันเหมือนของเดือนที่แล้วเป๊ะเลย ก่อนจะเรียกเขาไปคุยเป็นการส่วนตัว ถามไถ่เรื่องครอบครัวของนิกก่อน ว่าลูกเมียเขาเป็นอย่างไรบ้าง นิกที่ฟังก็ตอบทันที ว่าเขาเนี่ยยังไม่มีลูก พอถามเรื่องส่วนตัวไปพักใหญ่ เจ้านายก็เข้าเรื่อง บอกว่าตอนนี้บริษัทมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อย พอได้ยินแค่ประโยคนี้ นิกก็ออกตัวทันที ว่าเขาจะปรับตัว เขาจะเบาเรื่องดื่มให้ลดลง แล้วอย่าลืมซิว่าเขาจะทำยอดขายทะลุเป้าทุกปี ยอดขายรายเดือนก็ไม่น่าเกลียดด้วย เท่านั้นแหละ เจ้านายก็อ่านบันทึกรายงานให้เขาฟัง ว่า2 ปีที่แล้ว บริษัทเคยจ่ายงบให้เขาเข้าคอร์สเลิกสุรา ปีต่อมาก็อนุญาตให้ลาหยุดไปบำบัด แล้วล่าสุด บริษัทไปประกันตัวข้อหาทำร้ายร่างกาย ข้อหาเมาแล้วขับ และข้อหาสดๆร้อนๆ คือทำลายรถของบริษัท ยังไม่รวมข้อหาจิปาถะมากมาย ก่อนเจ้านายจะอ่านรายละเอียดการเลิกจ้าง และอนุญาตให้เขาเอารถของบริษัทไว้ใช้ จนกว่าจะถึงสิ้นเดือน รวมไปถึงหลักประกันสุขภาพที่บริษัททำไว้ให้ พร้อมให้ของขวัญอำลากล่องนี้ไป นิกที่ถูกไล่ออก เขาก็นั่งสังกตายบนรถ แกะของขวัญดู พบว่าเจ้านายซื้อมีดพกจิ๋วให้ พอเห็นเช่นนั้น เขาก็คิดบางอย่างออก แค้นจัดเอามีดจิ๋วเล่มนี้ไปปักล้อรถมัสแตงของเจ้านาย แต่ในตอนนั้นพนักงานในออฟฟิศก็เดินออกมา เขาที่กลัวถูกจับได้เลยพยายามจะดึงมีดจิ๋วออก แต่ว่ามันก็ติดแงก ดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ออก เขาเลยปักคาไว้แบบนั้น โดยที่ไม่รู้เลยว่ามีดที่เจ้านายซื้อให้ มันสลักชื่อของเขาไว้ด้วย เรียกว่าเป็นหลักฐานชิ้นดีทีเดียวเชียว และสิ่งแรกที่อยากทำหลังตกงาน นั่นคือการถอนเหล้าถอนเบียร์ จัดไป2แพ็คจุกๆ พอออกจากร้านมา ดันโดนเด็กน้อยหาเรื่อง เขาที่ไม่อยากเสียเบียร์เลยเลี่ยงและเดินหนีขึ้นรถ จากนั้นเขาก็ขับรถกลับบ้าน ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้กลับบ้านมาวันสองวัน พอมาถึงก็ตกใจมาก เห็นข้าวของของเขาเกือบทั้งหมดที่มากองอยู่สนามหญ้าหน้าบ้าน ซึ่งมันก็เยอะมหาศาลมาก ไม่ว่าจะเป็นของใช้โต๊ะตู้ รวมไปถึงของสะสมของเขาด้วย นิกที่ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เขาก็เดินวนดู ก่อนจะเริ่มเอะใจ เห็นจดหมายติดไว้ที่ประตูหน้าบ้าน แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้เปิดอ่าน กดกิ่งเรียกภรรยา เผื่อว่าเธออยู่ข้างใน เดาว่าเธอคงงอนและประชดเขา เลยพยายามง้อและขอโทษ ให้เธอเปิดประตูบ้านให้ แต่ก็ไร้การตอบกลับ เขาเลยเดินไปตรงรั้วข้างบ้าน ใส่รหัสเข้าไป แต่ดูเหมือนว่าภรรยาจะเปลี่ยนรหัสเรียบร้อยเลยจัดการพังประตูรหัสมองหากุญแจบ้านเผื่อว่าเธอน่ะซ่อนไว้แต่ที่ไหนได้เธอไม่ได้ซ่อนอะไรไว้ให้ทั้งนั้นเขาเลยรีบเปิดอ่านจดหมายและดูเหมือนว่าข้างในเป็นจดหมายบอกลาขอแยกทางเขาที่เห็นแบบนั้นก็รีบติดต่อหาแคทเธอรีนภรรยาของเขาฝากข้อความมาไว้บอกว่าเขาจะปรับตัวเขาจะเคลียร์ขยะหน้าบ้านหากว่าเธอพร้อมเมื่อไหร่ขอให้ติดต่อกลับมาหาเขานะและยิ่งเจอแบบนี้เขายิ่งดื่มหนักกว่าเดิมในตอนนั้นเพื่อนบ้านติดกันก็จอดรถทักทายเขาที่ไม่รู้จะถามอะไรเลยถามว่าทำไมเพื่อนบ้านเลิกงานไวจังเท่านั้นแหละเพื่อนบ้านก็ขิงบอกว่านี่แหละข้อดีของการเป็นเจ้านายคนอยากกลับบ้านตอนไหนก็ได้ก่อนจะถามนิกกลับบ้างว่าทำไมถึงขนของมาวางไว้หน้าบ้านจะขายในหลังหรืออะไรพูดเตือนหากเอาของมากองไว้แบบนี้ระวังหญ้าจะตายหมดนะพร้อมออกตัวก่อนเลยว่าเขาน่ะไม่ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านนักหรอกแต่เห็นแล้วมันรกเลยอดไม่ได้ได้ยินเช่นนั้นนิกก็จัดการจัดระเบียบเริ่มต้นด้วยการเอาเสื้อผ้าของเขาจะมาเก็บไว้ในรถแต่รถก็ดันเต็มจากข้าวของที่ขนมาจากที่ออฟฟิศไม่มีช่องว่างให้ยัดลงไปเขาที่ไม่รู้จะทำอะไรก็เดินดูรอบๆดูข้าวของเครื่องใช้ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นไม้พายเรือที่ออกกำลังกายทุกอย่างมีหมดหรือบางชิ้นก็เป็นของที่ตัวเองน่ะลืมไปแล้วว่ามีซึ่งไม่ทันได้จัดระเบียบอะไรเขาก็ไม่มีแรงทำต่ออยากนั่งดื่มเบียร์ชิลๆไหนๆก็เข้าบ้านไม่ได้ก็นั่งหน้าสนามหญ้ามันตรงนี้แหละในตอนนั้นเขาก็มองไปเห็นเพื่อนบ้านตรงข้ามที่ดูเหมือนจะย้ายมาใหม่เธอเดินวนไปมารอบบ้านส่วนนิกที่เมามากก็นั่งหลับโซฟามันตรงนั้นกระทั่งเช้าวันต่อมาเขาก็ถูกปลุกจากฝันด้วยสปริงเกอร์หน้าบ้านที่ทำงานแบบอัตโนมัติสปริงเกอร์3ตัวหน้าบ้านของเขาสาดน้ำใส่ข้าวของจนเปียกเขาเลยเอาเสื้อผ้าไปยัดลงตู้แล้วหาอะไรมาปิดสปริงเกอร์คลุมผ้าไว้ไม่ให้น้ำมันพุ่งกระจายส่วนตัวเขาก็ใช้รถเป็นห้องแต่งตัวโดยปริยายเช้ามาก็ซดเบียร์ก่อนเลย2แพ็คที่ซื้อมาเมื่อวานตอนนี้หมดเกลี้ยงเขาที่กระหายอยากเมาก็ต้องทำอะไรสักอย่างในตอนนั้นเขาก็มองไปเห็นบ้านตรงข้ามคนที่เพิ่งย้ายมาใหม่กำลังขนของลงจากรถและด้วยความที่เห็นว่าเธอท้องเขาเลยเดินเข้าไปทักทายชี้บอกว่าเขากับภรรยาอยู่บ้านตรงข้ามตรงโน้นเธอเลยแนะนำตัวกลับบอกว่าเธอมีชื่อว่าสแมนธานิกที่เห็นว่าเธอท้องแก่เลยช่วยเธอยกของเธอถามเรื่องหน้าบ้านของเขาแต่ว่าเขาก็ไม่กล้าบอกความจริงอ้างว่าเขาจะโละของเก่าเพื่อต้อนรับและดูใบไม้ผลินิกที่ช่วยเธอยกของก็เห็นอุปกรณ์ถ่ายภาพเลยถามเรื่องอาชีพของเธอเธอเลยเล่าว่าเธอเป็นครูสอนถ่ายภาพเธออาศัยอยู่ที่นิวยอร์กแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่เพื่อรอสามีเคลียร์เรื่องงานซึ่งนิกที่มาช่วยเขาไม่ได้มาช่วยฟรีๆอันที่จริงแล้วเขาจะไหว้วานให้เธอช่วยดูของให้หน่อยเขาจะออกไปซื้อของสักประเดี๋ยวซาเมนธาที่กำลังรับปากเธอก็เพิ่งนึกได้ว่าเธอต้องไปพบหมอคนใหม่นี่นาเลยไม่สามารถเฝ้าและดูของเขาได้ในตอนนั้นนิกก็มองไปเห็นเด็กชายที่ปั่นจักรยานวนไปวนมาในซอยเลยลองทักทายดูเด็กชายเองก็สุภาพทักทายกลับบอกว่าเขามีชื่อว่าเคนนี่แม่ของเขาทำงานดูแลคุณนายบ้านหลังสุดท้ายตรงโน้นพร้อมบอกว่าเขาเคยเห็นนิกบ่อยๆถามว่าทำไมวันนี้คุณไม่ไปทำงานซึ่งนิกก็อ้างว่าเขาน่ะลาหยุดแต่เด็กชายก็ฉลาดถามว่าลาหยุดเรื่องภรรยาใช่ไหม เล่าว่าเมื่อวานนี้เขาเห็นภรรยาของนิกกับคนอื่นเต็มหน้าบ้านไปหมดเลยนิกเลยถามว่ามีใครบ้างเคนนี่ที่จำได้เขาก็เดาเอาว่าน่าจะเป็นช่างทำกุญแจช่างติดตั้งสัญญาณการขโมยพร้อมด้วยรถขนของนิกที่เห็นอย่างนั้นก็อยากรู้ว่าตอนนั้นภรรยาของเขาได้พูดได้บอกอะไรหรือเปล่าไอ้หนูเลยบอกว่าเขาเห็นภรรยาของนิกร้องไห้โวยวายอย่างเดียวซึ่งนิกก็คิดบางอย่างออกเสนอข้อแลกเปลี่ยนถามเคนนี่ว่าหิวหรือเปล่าหากเฝ้าของให้ฉันฉันจะซื้อของกินมาให้พร้อมจ่ายค่าเฝ้าให้อีก$5สั่งให้เคนนี่เฝ้าอย่างเดียวห้ามแตะต้องอะไรทั้งนั้นเคนนี่เลยรับปากและขอให้เขาซื้อโค้กกับไส้กรอกมาให้หน่อยแต่ตอนนั้นเขาก็หากุญแจรถไม่เจอไม่รู้ว่าเมื่อคืนเมาแล้วไปวางไว้ตรงไหนข้าวของยิ่งรกอยู่ด้วยหรือเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเคนนี่เลยถามนิกว่าเอาจักรยานของเขาไปใช้ไหมแต่นิกก็ say no แต่ที่ไหนได้สุดท้ายก็ต้องเอาจักรยานของเขาออกไปและที่ที่นิกจะไปก็ไม่ใช่ที่ไหนนอกจากซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อไปซื้อเครื่องดื่มมึนเมาแต่ดูเหมือนว่าบัตรเครดิตของเขาทุกใบรูดไม่ผ่านเลยสักใบพอรู้แบบนั้นเขาก็โทรไปถามบัตรเครดิตและตรงมาที่ธนาคารเพื่อถอนเงินสดจากบัญชีแต่ในธนาคารก็แจ้งว่าเงินในบัญชีของเขาได้อยู่ครบแต่ติดปัญหาอย่างเดียวคือตอนนี้บัญชีของเขาถูกระงับบัญชีนี้เป็นบัญชีรวมของเขากับภรรยาและที่สำคัญเขาเป็นคนเซ็นระงับด้วยตัวเองนิกเที่ยวแต่เมาเขาก็จำอะไรไม่ได้ไม่รู้ตัวว่าไปเซ็นตอนไหนพยายามติดต่อหาภรรยาแต่ก็ติดต่อไม่ได้ทำให้เขาก็โมโหปาโทรศัพท์ทิ้งไปทันทีจากนั้นเขาก็เดินจูงจักรยานกลับมาที่บ้านข้าวของนี่เต็มไปด้วยแอลกอฮอล์กระติกน้ำไว้แช่เย็นพอใกล้ถึงเขาก็ได้เห็นว่ารถของเขามีคนขับออกไปเขาเลยไปขวางหน้ารถเจ้าที่คนนี้เลยบอกว่ารถคันนี้เป็นทรัพย์สินของบริษัทมาร์คเพชรต่างหากซึ่งข้อนี้นิกก็ยอมรับบอกว่าข้าวของข้างในมันยังคงเป็นของเขาเลยจะขอของเขาคืนแต่พนักงานก็ต้องทำตามหน้าที่บอกว่าเขามีหน้าที่มารับรถไม่สามารถยืนยันได้ว่าไหนของใครอย่างไรให้นิกไปติดต่อกับบริษัทเอาเองซึ่งนิกก็ไม่ยอมเหมือนกันก่อนจะยื้อแย่งพวงมาลัยจนในที่สุดพนักงานย้ายรถก็โยนของเขาลงมาบางส่วนนิกเลยต้องหอบของพวกนั้นกลับมากองไว้ที่สนามหญ้าหน้าบ้านเหมือนเดิมถามเคนนี่ว่าทำไมไม่ห้ามชายคนนั้นยอมให้ชายคนนั้นเอารถไปได้ยังไงซึ่งเคนนี่จะห้ามได้ยังไงล่ะในเมื่อเขาไม่รู้เรื่องถามหาของฝากที่ฝากซื้อซึ่งนิกก็ไม่ได้ลืมยื่นของที่ซื้อให้ให้หนูไปก่อนจะได้เห็นว่าเคนนี่ถือลูกเบสบอลของเขาและนิกก็ห่วงมากแย่งมาจากมือของเคนนี่บอกว่าลูกเบสบอลลูกนี้มันแพงมากเลยนะเนื่องจากว่ามันมีลายเซ็นนักเบสบอลเพียบโชว์ให้เคนนี่ดูเคนนี่เลยพูดขึ้นมาว่าโรงเรียนของเขาก็เก่งเรื่องเบสบอลเหมือนกันซึ่งนิกที่อยากอยู่คนเดียวก็ถามว่าทำไมเคนนี่ยังนั่งอยู่อีกไม่ไปหาแม่หรือยังไงเคนนี่เลยบอกว่าแม่ของเขาไม่อยู่บ้านหรอกแม่ต้องดูแลคุณนายจนกว่าจะเสียชีวิตนู่นแหละเขาอยู่กับพี่แต่ว่าพี่ไปทำงานกลับบ้านดึกๆนิกเลยบอกตรงๆว่าเขาไม่ได้สนว่าใครจะอยู่ที่ไหน เขาแค่อยากอยู่คนเดียวไล่เคนนี่ออกไปจากสนามหญ้าหน้าบ้านของเขาเคนนี่ยื่นกุญแจรถให้บอกว่าเขาเจอมันแล้วมันหล่นอยู่ใต้ต้นไม้โน่นจากนั้นนิกก็ว่างเวอร์ไม่มีอะไรทำเลยทำทีจัดข้าวจัดของเอาโนนมาวางไว้ตรงนี้แบ่งโซนว่าตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นตรงนี้เป็นโซนโชว์ของสะสมเอาเสื้อผ้ายัดใส่ไว้ในตู้นำของเล่นของสะสมมาวางไว้เป็นที่เดียวกันพร้อมรวบรวมกองแผ่นเสียงเอาวางไว้ซึ่งมันก็พอเป็นระเบียบขึ้นมาบ้างแต่ตกค่ำวันเดียวกันนั้นตำรวจก็ขับรถมาที่นี่พอมาถึงก็วอประสานบางอย่างพูดทำนองว่าลงพื้นที่เรียบร้อยก่อนจะเรียกนิกขอตรวจดูเอกสารต่างๆแต่เขาที่เก็บไว้ในรถออฟฟิศก็ไม่มีเอกสารอะไรสักอย่างตำรวจเลยถามว่าทำไมเขาถึงเอาข้าวของมาวางไว้ที่สนามแบบนี้เขาเลยบอกว่ามันเป็นบ้านของเขาว่าแต่ใครร้องเรียนไปแต่ตำรวจก็ไม่สามารถบอกได้ว่าใครร้องเรียนนิกที่มองดูรอบบ้านก็คงไม่ต้องสืบเห็นเพื่อนบ้านที่แอบมองรู้ทันทีว่าเพื่อนบ้านข้างๆร้องเรียนไปแน่ๆตำรวจเลยแจ้งเรื่องกฎหมายเรื่องการดื่มเบียร์ที่สาธารณะเลยจะขอเชิญนิกไปยังสถานีตำรวจด้วยกันเขาที่เห็นท่าไม่ดีเลยขอให้ตำรวจโทรหาแฟรงค์เพื่อนทนายของเขากระทั่งเราจะได้เห็นว่าแฟรงค์ทนายเพื่อนของเขาเคลียร์กับตำรวจให้นิกถามเพื่อนก่อนเลยว่าภรรยาของเขาได้ติดต่อหาเพื่อนหรือเปล่าเธอได้บอกอะไรไหมแต่ว่าเพื่อนก็ปฏิเสธและขอให้นิกให้เวลากับแคทเธอรีนหน่อยก่อนจะตำหนิเพื่อนที่กลับไปดื่มเหล้าอุตส่าห์เลิกได้แล้วเชียวทำไมถึงกลับไปดื่มอีกและเตือนอีกเรื่องที่นิกอยู่แบบนี้ไม่ได้มันผิดกฎหมายนิกเลยแทรกขึ้นไปทันทีว่านี่เนี่ยมันบ้านของเขาสนามหญ้าหน้าบ้านนี้เขาก็เป็นคนจ่ายเงินปลูกปลาในบ่อของทุกชิ้นเขาซื้อมาด้วยเงินตัวเองเพื่อนที่ฟังก็เข้าใจและเห็นว่ามันดึกมากแล้วและนิกก็เมาขนาดนี้เลยจะขอตัวกลับส่างเมาเมื่อไหร่ค่อยมาคุยกันนิกที่เมามาก็บอกรักเพื่อนบอกว่าแฟงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเช้าวันต่อมานิกก็ถูกปลุกด้วยสปริงเกอร์เหมือนเดิมรอบนี้เขามีสติเดินไปปิดวาล์วน้ำในตอนนั้นแฟงก็กลับมาที่นี่อีกรอบถามว่าวันนี้มีอะไรช่วยขนย้ายไปไหมแต่ว่าเขาก็ไม่ต้องการย้ายไปไหนและไม่ต้องการความช่วยเหลือพอเห็นแบบนั้นเพื่อนเล่าเอกสารเรื่องกฎหมายให้ดูเกี่ยวกับการขายของในสนามหญ้าหน้าบ้านที่สามารถขายได้ไม่เกิน5วันติดกันก่อนจะนำป้ายกับปากกามาให้นิกแนะนำให้เขาเขียนขายของพวกนี้ซะซึ่งนิกก็ยังชิวเอ้อระเหยอยู่ยังคงเอาของต่างๆมานั่งเล่นพอเริ่มเบื่อก็นึกถึงคำที่เพื่อนพูดเขียนป้ายประกาศขายของแต่ว่าเขาก็เขียนไม่พอบ้างเขียนตกบรรทัดบ้างเงยหน้าไปเห็นเคนนี่ที่ปั่นจักรยานเล่นพอดีเลยตะโกนเรียกถามว่านายลายมือสวยไหมเห็นว่างๆเอาแต่ปั่นจักรยานสนใจทำงานกับฉันไหมล่ะเคนนี่เลยถามว่าให้เขาทำงานอะไรและได้ค่าจ้างเท่าไหร่ได้ยินเช่นนั้นเขาก็ชมที่หนูน่ะฉลาดมากเจรจาเรื่องเงินเดือนก่อนแบบนี้นิกเลยเข้าเรื่องบอกเรื่องค่าจ้างว่าเขาจะจ้างชั่วโมงละ4 เหรียญรูปแบบของงานคือให้เฝ้าของตอนเขาไม่อยู่และติดป้ายขายของอะไรทำนองนั้นเคนนี่ที่ได้ยินค่าจ้างเขาก็ไม่ได้ค้านอะไรแต่ขอเพิ่มอีกข้อเขาอยากให้นิกสอนเบสบอลให้เขาเขาเห็นว่านิกมีถ้วยรางวัลและใบประกาศมากมายคิดว่าน่าจะสอนเขาได้ซึ่งนิกก็ตกลงตามนั้นซาเมนทาเพื่อนบ้านตรงข้ามเธอก็มองออกมา พร้อมกับโทรศัพท์หาสามีถามว่าเขาจะมาหาเธอเมื่อไหร่แต่ดูเหมือนว่าสามีของเธอไม่มีคำตอบให้ทำให้เธอก็รู้สึกแย่ส่วนฝั่งตรงข้ามตอนนี้นิกก็ให้เคนนี่เริ่มงานด้วยการจัดของส่วนเจ้าตัวก็นั่งจิบเบียร์ชิลเวอร์เคนนี่ที่จัดของก็ได้เห็นหนังสือเพย์บอยเลยถามว่าอันนี้ให้วางไว้ที่ไหนแต่นิกก็ให้ซ่อนไว้ห้ามทิ้งและห้ามยุ่งเด็ดขาดในตอนนั้นก็มีลุงคนหนึ่งเดินเข้ามาดูของของเขาและสนใจรองเท้าคู่นี้แต่นิกที่ห่วงของก็บอกว่าคู่นี้ไม่ขายพอลุงแกถามเก้าอี้โซฟาตัวนี้นิกก็ยังไม่ขายอีกจับอะไรก็ไม่ขายสักอย่างไหนๆลองถามน้ำยาบ้วนปากขวดนี้ดูซิซึ่งนิกที่เห็นว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเขาก็เลยขายไปลุงเลยต่อราคาจาก50เซนเป็น25เซนซึ่งนิกก็ไม่ลดให้แต่จะเพิ่มของแถมให้แทนเพิ่มหัวเข็มขัดอันนี้ไปลุงที่เห็นแบบนั้นก็ยอมจ่าย50เซนพอได้เงินมาเขาก็สอนเคนนี่เรื่องการขายของบอกเป็นหัวข้อและบอกเป็นกฎหากว่าลูกค้าต่อรองลดราคาเราไม่จำเป็นต้องลดแต่เพิ่มเป็นของแถมเล็กๆน้อยๆแทนเคนนี่ที่อยากให้นิกสอนเบสบอลให้เขาเลยทวงถามเรื่องนี้นิกที่อยากจิบเบียร์ก็เทไถอ้างว่าเขาเหนื่อยแล้วสั่งให้เคนนี่ไปทำงานจัดของต่อซะเขาเลยบ่นว่าเขาไม่รู้จะจัดไปทำไมในเมื่อนิกไม่ยอมขายอะไรสักอย่างเย็นวันเดียวกันนั้นนิกก็ไปช่วยงานซาเมนธาเธอเลยถามเรื่องการลดของทิ้งของเขาเตือนเรื่องเจ้าถิ่นวันเสาร์ที่ชอบมาต่อราคาฟังแบบนั้นเขาก็รู้เลยว่าเธอคงขายเลหลังบ่อยแน่ๆซึ่งเธอก็ยอมรับว่าใช่บอกว่าเวลาได้ทิ้งของเก่าไปบ้างมันทำให้รู้สึกดีพอช่วยงานเธอเสร็จเขาก็พูดขึ้นมาว่าเขาจะสั่งอาหารจีนกินเธอที่คิดว่าเขาชวนก็ปฏิเสธแต่เขาไม่ได้ชวนเขาแค่อยากยืมมือถือเธอเพื่อโทรสั่งอาหารเท่านั้นทำให้เธอก็หน้าแตกเบาๆพอไรเดอร์มาส่งก็เดินผ่านเข้าไปไปเคาะประตูหน้าบ้านมองไม่เห็นว่าเขานั่งหัวเดี่ยวอยู่สนามหญ้าหน้าบ้านซาเมนทาที่มองไม่เห็นเขาโซยหมี่เธอเลยเดินเอาจานมาให้เขาเลยชวนเธอนั่งกินด้วยกันพูดคุยเรื่องส่วนตัวเธอเล่าเรื่องที่เธอเคยเอาภาพถ่ายไปขายเลยทำให้ได้เจอสามีคนนี้นิกเองก็เล่าบ้างบอกว่าเมื่อวานโน้นเขาเป็นเซลล์ตัวท็อปของบริษัทยักษ์ใหญ่แต่ตอนนี้กลายเป็นคนตกงานเธอเลยถามว่าเขามีลูกหรือยังเขาเลยโชว์ลูกของเขาให้ดูนั่นคือปลาเหล่านี้บอกว่าแต่ละตัวน่ะแพงมากเป็นปลาญี่ปุ่นเขากับภรรยาตั้งใจเลี้ยงดูด้วยกันถึงขนาดว่าเรายอมทิ้งสระน้ำเพื่อทำเป็นบ่อปลาเขาที่เมาก็พูดถักถางตัวเองบอกว่าเขารู้ว่าเธอดูออกเรื่องภรรยาของเขาและเรื่องของที่กองอยู่หน้าบ้านถามว่าซาเมนธาอยากถามเขาใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ซาเมนธาก็ไม่ได้อยากถามอะไรเพราะเธอเชื่อว่าเขาสามารถจัดการได้แต่นี่กลับอยากเล่าออกไปว่าเขากับภรรยาเราทะเลาะกันบ่อยแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่เขาดื่มกระทั่งในวันหนึ่งนั้นเขาไปดีลงานที่ต่างเมืองพอดีลงานได้สำเร็จเขากับทีมงานก็ไปฉลองกันในวันนั้นมีเด็กใหม่ที่ชื่อว่าชาลอนที่มาร่วมฉลองกับเราด้วยเขาคิดว่าเขาจะดื่มแค่แก้วเดียวแต่แล้วมันก็ปาไป 6-7 ขวดพอดึกเข้าหน่อยก็เหลือแค่เขากับชาลอนก่อนจะเล่าข้ามไปจุดพีคเลยที่เช้าวันถัดมาเขาตื่นมาเจอตำรวจและทนายได้ยินเช่นนั้นซาเมนทาก็ขอถามคำเดียวว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเขาได้ทำจริงๆหรือเปล่าแต่นิกที่เมาก็จำอะไรไม่ได้บอกว่าวันนั้นเขาไม่รู้อะไรเลยซาเมนทาที่ฟังจบเธอก็หมดคำจะพูดและไม่มีอะไรจะถามขอตัวกลับบ้านของเธอ ในคืนเดียวกันนั้นเขาก็ได้เห็นว่ามีคนมาขโมยของของเขา เขาเลยวิ่งออกไปไล่แต่ในตอนนั้นเขาก็ได้ยินเสียงโวยวายร้องเจียวจ้าวดังลั่นเลยเดินตามเสียงไปก่อนจะได้เห็นเต็มสองตาที่เพื่อนบ้านข้างๆกำลังเล่นบทบนเตียงสลับคู่หญิงชายเท่านั้นแหละพอเช้าวันรุ่งขึ้นเขาก็จัดการเอาสิ่งที่เห็นมาเป็นข้อแลกเปลี่ยนให้เพื่อนบ้านข้างๆพ่วงไฟฟ้าไม่ให้เขาใช้หน้าบ้านทำให้เขาก็ได้ฟังเพลงปิ้งขนมปังร้อนๆมีตู้เย็นให้แช่เบียร์เย็นๆไม่นานเคนนี่ก็มาช่วยขายของพอมีคนมาถามราคาเตาอบจะขอซื้อในราคา5เหรียญเคนนี่ก็มาถามกับนิกว่าจะขายหรือเปล่าแต่นิกก็ต้องการขาย10เหรียญไอ้หนูที่ฟังก็รู้ดีว่าราคานี้ลูกค้าไม่ยอมซื้อแน่ๆนิกเลยสอนให้หนูว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็บอกพวกเขาไปสิว่าเพราะอะไรมันถึงคู่ควรกับราคา10เหรียญได้ยินเช่นนั้นไอ้หนูก็หัวไวเดินไปบอกลูกค้าว่าเจ้าของร้านไม่ยอมขายเจ้าของร้านจะขาย10เหรียญเพราะว่าเตาอบนี้มันใหม่มากอบได้2ชั้นเชียวนะถ้าน้าเอาจริงๆผมจะลดให้จาก10เหรียญเป็น7เหรียญแล้วกันเท่านั้นแหละไอ้หนูที่ปิดบิลได้ก็เอาเงินมาให้นิกนิกที่เห็น skill ขายของของไอ้หนูเขาก็ชื่นชมเรียกเคนนี่ให้นั่งลงถึงขนาดตกลงกันใหม่ว่าบริษัทนี้มันไม่ใช่แค่ของเขาคนเดียวแต่มันจะเป็นของเราทั้งคู่ตอนนี้ฉันแต่งตั้งนายให้เป็น partner เรียบร้อยหลังปิดร้านวันนั้นเขาก็สอนเคนนี่เล่นเบสบอลสอนได้แป๊บเดียวเขาก็ปล่อยให้เคนนี่เล่นคนเดียวสักแป๊บเอากล้องถ่ายรูปอันเก่ามาให้ซามินทาเธอเลยลองเช็คดูและมันก็ถ่ายได้จริงๆซึ่งเธอที่ชอบถ่ายรูปอยู่แล้วและไม่ต้องการจะรับของฟรีเลยจะขอซื้อต่อจากเขาแต่ว่าเขาก็อยากให้เป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ของเธอก่อนจะกลับเล่นเบสบอลกับเคนนี่ต่อสอนทักษะเบื้องต้นให้กับเขาต่อด้วยมาพักผ่อนแช่น้ำในบ่อปลาด้วยกันเขาถามเรื่องแม่ของไอ้หนูที่ดูแลคุณนายเขาเลยบอกว่าคุณนายน่ะแก่แล้วแม่ของเขาต้องดูแล24ชั่วโมงซึ่งนิกก็เห็นว่าเคนนี่สนใจเรื่องเทคนิคการขายถึงขนาดเปิดตำราอ่านดูพอไม่เข้าใจคำไหนเคนนี่ก็ถามกับนิกนิกที่เป็นเซลล์ตัวท็อปมาก่อนก็อธิบายได้หมดสอนให้หนูเข้าใจง่ายขึ้นพอรู้ว่าหนูสนใจเขาก็ชื่นชมและบอกว่าหากเคนนี่อ่านจบทั้งเล่มรับรองขายเก่งกว่าเขาแน่ๆและเคนนี่ที่เริ่มไว้ใจนิกก็ถามว่าตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันใช่ไหมหากเราเป็นเพื่อนกันฉะนั้นเขาจะไม่โกหกอันที่จริงแล้วเขาไม่ได้อยู่ทีมเบสบอลโรงเรียนเขาโดนเพื่อนล้อว่าอ้วนตูตะทำให้เขาไม่เคยไปคัดตัวเลยสักครั้งนิกที่ฟังก็ปลอบใจสอนเป็นบทกลเกี่ยวกับการถูกล้อว่าเป็นคนอ้วนและบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องกลัวว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกับเราสิ่งที่เราต้องทำคือสู้กลับเย็นวันเดียวกันนั้นนิกก็ยืมมือถือซาเมนธาไล่โทรหาเพื่อนที่รู้จักเพื่อจะขอหยิบยืมเงินแต่ก็ไม่มีเพื่อนคนไหนให้เขายืมเลยสักคนกระทั่งเช้าวันต่อมานั้นเคนนี่ที่จัดของก็เห็นหนังสือรุ่นของเขา นิกที่ลืมไปเลยก็เปิดดูและได้เห็นภาพภาพหนึ่งสมัย high school ตรงมุมหน้านั้นมีข้อความของผู้หญิงคนหนึ่งที่ลงชื่อไว้ว่าดีไลล่าเป็นข้อความเหมือนบอกความรู้สึกพร้อมใส่เบอร์โทรของเธอเอาไว้เท่านั้นแหละเขาก็ตัดสินใจโทรไปเบอร์นั้นแต่ที่ไหนได้เป็นเบอร์บ้านและพ่อของเธอรับสายบอกว่าเธอไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วเขาที่หัวหมอก็อ้างว่าจะมีงานเลี้ยงรุ่นพอได้ที่อยู่มาเขาก็อาบน้ำสายยางหน้าบ้านอาบน้ำแต่งตัวก็ยืมจักรยานของเคนนี่ปั่นไปตามที่อยู่ของดีไลล่าซึ่งมันก็อย่างไกลแต่ว่าเขาก็ปั่นไปจนถึงจนได้เอาจักรยานของเคนนี่จอดไว้อีกที่ประหนึ่งว่าตัวเองขึ้นรถมาพอถึงที่อยู่ของเธอเขาก็ขอเรียกดีไลล่าเกือบจำเขาไม่ได้ทำให้เขาก็ต้องแนะนำตัวหรือฟื้นความหลังตั้งนานซึ่งเธอก็ยุ่งเพื่อเตรียมมื้อเที่ยงให้ลูกแต่นี่ก็ยืนนิ่งทำทีเธอชวนเธอเลยต้องชวนเป็นมารยาทก่อนจะนั่งคุยกันเล่าเรื่องงานของเธอบอกว่าตั้งแต่เรียนจบเธอมีความฝันที่อยากเป็นนักแสดงมากเธอเลยเดินสาย cast งานที่ LA และเธอก็เคยเข้าเฟรมถ่ายโฆษณากับดาราดังด้วยแต่แล้วเธอก็ได้เจอสามีมีลูกด้วยกัน2คนกระทั่งนานวันเข้าสามีก็เริ่มออกลายเรามีปัญหากันบ่อยมากเธอตัดสินใจเลิกลากันและกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเขาที่ฟังก็ถามว่าเธอทำได้อย่างไรเธอตัวคนเดียวกับความรับผิดชอบที่หนักอึ้งเธอเลยบอกว่าเธอน่ะไม่มีทางเลือกหากเราไม่มีภาระเราก็จะไม่มีความรับผิดชอบซึ่งพอจะบอกลาแยกย้ายกันนิกก็ยึกยักเหมือนมีอะไรค้างคาใจจนเธอก็ถามว่าเขามีอะไรหรือเปล่าเขาเลยเปิดหน้าหนังสือรุ่นให้ดูที่เธอน่ะเขียนเอาไว้เธอที่เห็นก็หัวเราะบอกว่านานมานานมากแล้วจนเธอน่ะลืมไปหมดแล้วฟังแบบนั้นนิกก็รู้สึกกินแห้วดีเลล่าเธอเลยพูดถึงอดีตที่งานปาร์ตี้งานหนึ่งเธอถูกแฟนเก่ากลั่นแกล้งแต่นิกกลับเข้ามาปกป้องเธอและไปส่งเธอที่บ้านทำให้เธอก็มองเขาเป็นฮีโร่เขาใจดีและแสนดีกับเธอมากได้ยินเช่นนั้นนิกก็เงียบไปเห็นเธอมองเขาแบบนั้นเขาก็ไม่กล้าขอยืมเงินเธอกลับบ้านมาตัวเปล่าพอเดินมาถึงร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเขาก็เดินเข้าไปเพื่อจะขอเซ็นเบียร์ไว้ก่อนแต่พนักงานขายก็ไม่สามารถที่เขาเซ็นได้มันไม่ใช่ร้านของเขาเขาแค่รับจ้างมาเฝ้าร้านให้เถ้าแก่นิกที่กระหายเบียร์มากเขาก็เริ่มหัวเสียโวยวายว่าเขาเป็นลูกค้าชั้นดีนะโว้ยแค่ขอเซ็นกลับให้กันไม่ได้พอเห็นลูกค้าเดินออกมาจากร้านเขาก็เข้าไปชาร์จขอเงินกินเบียร์ฟรีซึ่งเขาที่ไม่มีเครื่องดื่มมึนเมาให้ดื่มเขาก็เป็นบ้าเป็นบอเดินกลับมาหน้าบ้านปาข้าวปาของโวยวายเดือดดาลในตอนนั้นซาเมนทาก็เดินเอาน้ำเอาท่ามาให้พร้อมกับยาแก้เครียดพูดคุยกับเขาให้เขานั้นสงบสติอารมณ์บอกว่าเขาต้องการความช่วยเหลือและเขาต้องเลิกมันให้ได้นิกที่เคยเลิกมาแล้วและผ่านการบำบัดเขาก็เถียงทุกคำบอกว่าเขาไม่ต้องการความช่วยเหลือและเขาไม่ต้องการการรักษาเขาน่ะปกติดีทุกอย่างก่อนจะเริ่มมีน้ำโหและปี๊ดหนักกว่าเดิมถามกับเธอว่าสำหรับเธออะไรคือความปกติบางทีสิ่งที่เธอมองว่าปกติมันอาจจะแย่กว่าเขาก็ได้เปรียบเทียบบ้านนั้นบ้านนี้ก่อนจะเข้าเรื่องจี้ปมซาเมนทาบอกว่าเขาเดาออกว่าสามีของเธอคงได้เลื่อนขั้นสินะคงทำงานใหญ่โตต้องเดินทางทุกวันใช่ไหมถึงขนาดทำให้เธอยอมทิ้งการงานที่ชอบเพื่อมาแต่งงานกับเขายอมหันหลังให้การถ่ายภาพเพียงเพราะสามีและการที่เธอย้ายมาที่นี่เพราะเธอเชื่อว่าสามีจะตามมาใช่ไหม อยากรู้จริงๆว่าสามีแบบไหนกันปล่อยให้ภรรยาท้องแก่อยู่บ้านลำพังและผู้หญิงแบบไหนที่อดทนผู้ชายแบบนั้นได้ได้ยินเช่นนั้นซาเมนธาก็ร้องไห้ต่อว่าว่าเขาคงเก่งมากมั้งถ้าเป็นอ่านใจคนอื่นและคิดว่าต้องขายอะไรให้ได้ซึ่งนิกที่กระหายเหล้าก็สติแตกแทรกขึ้นไปทันทีบอกให้เธอน่ะติดม่านซะจะได้ไม่ต้องมองมาทางเขาแล้วเห็นอนาคตตัวเองแบบนี้ซึ่งคำนี้มันก็แรงมากจนเธอก็เดินร้องไห้ออกไปกระทั่งสายวันต่อมาเคนนี่ก็มาช่วยงานมาถึงก็เตรียมอาหารเช้าให้นิกที่มองไปเห็นข้าวของก็ได้เห็นป้ายราคาที่เคนนี่ติดเอาไว้ทุกชิ้นพร้อมข้อความอธิบายสินค้านั้นๆเขาได้เห็นแบบนั้นก็แปลกใจเคนนี่เลยบอกว่านิกสอนเขาเองว่าการทำแบบนี้มันจะง่ายต่อการตัดสินใจซื้อพอเห็นเช่นนั้นเขาก็ชื่นชมที่เคนนี่ทำได้ดีเกินมาตรฐานมากๆและมันก็ได้ผลจริงๆด้วยพอติดป้ายราคาติดคำอธิบายเข้าไปชาวบ้านก็มาดูสินค้ากันเพียบไอ้หนูเองก็ขายเก่ง present แบบเซียนใครต่อราคาเขาก็ไม่ลดแต่เพิ่มของแถมให้แทนส่วนนิกก็ดับกระหายเหล้าด้วยการเดินจิบกาแฟทั้งวันช่วยหนูขายของโชว์ฝีไม้ลายมือในการเป็นเซลล์ตัวท็อปของเขาปิดดีลรับเงินไปหลายคนมากๆขายไปยัดสินค้าไปเขามองดูเคนนี่ขายของด้วยความชื่นชมส่วนตัวเขาก็เดินจิบกาแฟแก้อยากเบียร์ระหว่างรอคนเลือกของสมาคมแม่บ้านก็มานั่งนับเลขรอสามีนิกเลยเข้าไปร่วมวงและปล่อยให้ partner อย่างเคนนี่ขายของด้วยตัวเองเขาที่ขายได้ก็รวบรวมเงินให้นิกจนของก็ลดเยอะใกล้หมดในตอนนั้นลุงคนแรกก็กลับมาที่นี่เดินดูสินค้าก่อนจะวนมาถามเรื่องโซฟาตัวนี้อีกแล้วนิกที่เห็นว่าลุงแกคงอยากได้จริงๆเขาเลยตัดสินใจยกให้ลุงไปฟรีๆได้ยินเช่นนั้นลุงก็ดีใจมากรีบมากอดขอบคุณเขาและขนโซฟาขึ้นรถกลับบ้านทันทีในตอนนั้นนิกก็เหลือเรื่องคาใจอีกเรื่องไปเคาะประตูเรียกซาเมนธาเพื่อขอโทษสำหรับเรื่องเมื่อคืนซึ่งเธอก็ไม่ได้โกรธอะไรบอกว่าเมื่อคืนนี้เธอโทรไปหาสามีขู่ว่าเธอจะทิ้งเขาเขาเลยรับปากว่าเขาจะมาที่นี่และบางทีเธออาจจะย้ายกลับไปอยู่นิวยอร์กกับเขาและบอกว่าบางทีนิกอาจจะทายใจคนผิดก็ได้ได้ยินเช่นนั้นนิกก็เกรงว่าเราจะไม่ได้เจอกันอีกเลยจะชวนเธอไปฉลองด้วยกันเนื่องจากว่าเขากับเคนนี่ขายของได้หลายตังค์มากๆเลยจะไปหาอะไรดีๆกินและอยากชวนเธอไปด้วยแต่อันที่จริงแล้วคือเราน่ะไม่มีรถซึ่งระหว่างทานอาหารกันนั้นลูกในท้องของเธอก็ดิ้นเขาเลยชวนเธอคุยเรื่องลูกเธอเลยให้เขาช่วยเลือกสีให้เหมาะกับเด็กผู้ชายก่อนจะพูดคุยกันอย่างอารมณ์ดีหัวเราะคิกคักในตอนนั้นนิกที่ไปเข้าห้องน้ำเขาก็ได้เจอเจ้านายเก่าเจ้านายบอกว่าตอนนี้มีพนักงานใหม่มาแทนที่เขาแล้วเป็นเด็กจบใหม่ไม่ได้เก่งเท่านิกหรอกแต่ค่าจ้างถูกกว่ามากพร้อมเล่าอีกเรื่องว่าสาวที่นิกมี something ด้วยและถูกฟ้องตอนนี้จะถูกไล่ออกแล้วเช่นกันเนื่องจากว่าเธอไล่ฟ้องผู้ชายทุกคนที่นอนด้วยทางบริษัทเบื่อเต็มทนกับเรื่องลักๆใครๆเลยตัดปัญหาทิ้งไป และบอกต่อว่าหากนิกไม่เจาะยางมัสตังของเขา เขาอาจจะคืนตำแหน่งให้นิกก็ได้ หลังจากปาร์ตี้ฉลองกัน เขาก็ขอให้ซาเมนธาไปส่งเขาที่สอนอหน่อย เขาจะไปพบกับแฟรงค์เพื่อนของเขา แต่ว่าแฟรงค์ก็งานยุ่ง ให้เขานรอในห้อง ในตอนนั้นเสียงโทรศัพท์ของแฟรงค์ก็ดังขึ้น นิกชำเลืองไปเห็น สายที่โทรเข้าเป็นชื่อแคทเธอรีน ชื่อเดียวกันกับภรรยาของเขา เท่านั้นแหละ เขาก็ลองรับสายดู และพบว่าในสายเป็นเมียของเขาจริงด้วย เธอโทรมาหาแฟรงค์เพื่อบอกว่าเธอถึงบ้านแล้ว พอรู้แบบนั้น นิกก็ไม่รอช้า ลองใจเพื่อน ด้วยการบอกว่าคืนนี้ขอไปค้างบ้านเพื่อนได้ไหม พอได้ยินแบบนั้น แฟรงก์ก็รู้เลยว่านิกน่ะรู้แล้ว เลยขอโทษออกไปทำให้นิกก็โกรธมาก กระโจนเข้าใส่เพื่อนทันที แต่แฟรงก์ก็กดเขาลง บอกว่านิกนั่นแหละผิด แคทเธอรีนควรได้เจอสิ่งที่ดีกว่านี้ เธอควรได้เจอคนที่ดีกว่านิกเหล่าตำรวจที่เห็นท่าไม่ดี เลยเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยซึ่งสุดท้ายแฟรงก์ก็พยายามสงบสติอารมณ์ และพูดคุยกับนิกด้วยเหตุผล จะขอไปส่งนิกที่บ้าน แต่วันนี้ก็ขอลงจากรถ แฟรงค์เลยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น บอกว่าเมื่อ6 เดือนก่อนภรรยาของนายมาปรึกษาฉัน ฉันเลยแนะนำให้เธอน่ะเลิกกับนายซะ แต่เธอก็อยากให้โอกาสนาย แต่นายนั่นแหละที่ทำลายโอกาสของเธอ นายกลับไปดื่ม และไปมั่วพนักงานใหม่ที่ออฟฟิศก่อนจะถามลึกลงไปกว่านั้น ว่านิกบอกรักภรรยาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ แล้วเคยกลับมานอนพร้อมภรรยาสักคืนไหม ซึ่งมันก็จี้ใจดำของนิกมาก จนเขาก็ขอให้เพื่อนจอดรถ แฟรงค์เลยบอกไปตามตรงว่าแคทเธอรีนเธออยากหย่ากับนาย และเธออยากขายบ้าน ก่อนจะยื่นเอกสารให้ พร้อมค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งและกุญแจบ้าน บอกว่าแคทเธอรีนเธออยากจบเรื่องนี้ และรับรองว่านิกจะได้ส่วนแบ่งทั้งหมด พร้อมขอโทษจากใจ และบอกว่าตัวเขาแคทเธอรีน เราสองคนไม่คิดจะทิ้งนาย และยินดีให้ความช่วยเหลือนายเสมอ ได้ยินเช่นนั้น นิกก็นิ่งไป และฝากบอกภรรยาที่กำลังจะกลายเป็นอดีต ฝากแฟรงค์ไปขอโทษกับเธอ จากนั้นเขาก็เดินลงจากรถ แน่นอนว่าในซองเอกสารที่แคทเธอรีนให้มานั้น มีเงินอีกจำนวนหนึ่ง เขามองไปยังร้านขายเหล้าขายเบียร์แต่ก็ตัดสินใจหันหลังแล้วเดินออกมา ซึ่งเขาที่ได้กุญแจบ้านมาแล้ว ก็ไขเข้าไป และเพิ่งได้กลับมานอนในบ้านตัวเองคืนแรก ในรอบเกือบ2 สัปดาห์ได้ข้าวของบางอย่างในบ้านยังคงวางไว้อยู่ที่เดิม เขาเปิดดูเอกสารการหย่านั่งคิดทบทวนเรื่องนี้ ก่อนจะมองออกไปเห็นที่เคนนี่มาขอเรียก ถามไถ่เรื่องเมื่อคืน ว่าเขาไปไหนมา ก่อนจะยื่นเงินขายของทั้งหมดให้ และบอกว่าเขาไม่ได้ขายแผ่นเสียง เพราะคิดว่านิกอยากฟังเพลง นิกที่เห็นจำนวนเงินที่ขายของได้ เขาก็แบ่งมากกว่าครึ่งให้กับเคนนี่ไป พร้อมขอโทษที่ตอนนั้น ฉันแอบจิกกำไลไปซื้อเบียร์ ก่อนจะสอนกฎข้อสุดท้ายว่าอย่าทำธุรกิจกับเพื่อน ไม่งั้นเพื่อนจะหลอยเงินไปซื้อเบียร์แบบเขา เคนนี่ที่รู้ว่าเขาอาจจะไม่ได้เจอนิกอีก ก็เลยบอกลา และบอกว่าเขาดีใจมากที่ได้ทำงานกับนิก นิกเองก็ไม่ต่างกัน มองดูไอ้หนูปั่นจักรยานออกไป กับมิตรภาพต่างวัยที่เป็นส่วนหนึ่งทำให้เขาตาสว่างในการใช้ชีวิตมาที่ซาเมนธาสามีของเธอก็เดินทางมาที่นี่ในตอนนั้นเธอมองไปเห็นแผ่นเสียงที่วางอยู่หน้าบ้านและรู้ทันทีว่านิกเนี่ยเอามาวางไว้มอบมันทั้งหมดให้กับเธอส่วนเพื่อนบ้านคอสเพย์สลับร่างหญิงชายนั้นจากที่เขาให้นิกใช้น้ำใช้ไฟฟรีนิกก็ตอบแทนด้วยหนังสือเพย์บอยเป็นตั้งให้เพื่อนบ้านเพื่อเป็นการขอบคุณและเป็นตัวกระตุ้นของเขากับภรรยาเล่นคอสเพย์สลับร่างในยามราตรีจากนั้นเขาก็เอาลูกเบสบอลมาวางไว้ที่หน้าบ้านของเคนนี่เพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับมิตรภาพและ partner ที่ดีที่สุดส่วนตัวเขาก็กลับมานั่งฟังเพลงหน้าบ้านเป็นวันสุดท้ายก่อนที่ซาเมนธาเธอจะเดินมาบอกลาเขาพร้อมยื่นภาพถ่ายที่เธอถ่ายเขาติดข้อความให้กำลังใจจากคุกกี้เสี่ยงทายว่าทุกอย่างไม่ใช่การสิ้นสุดและขอให้เขาเดินหน้าต่อไปก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลง แล้ววันนี้ท่านสามารถสนับสนุนสินค้าจากช่องเราได้แล้วเราขอนำเสนอของหวานที่จะมาช่วยตบความเค็มไม่ว่าจะเค็มจากน้ำปลาหรือน้ำตาเค้กกล้วยหอมอบชีสจะช่วยเยียวยาคุณและเค้กกล้วยหอมนูเทลล่าคู่หูรสหวานเข้มในราคา 59 บาทต่อชิ้นช่องทางการสั่งซื้อแค่เพียงสแกน QR Code หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับหนังที่เราได้นำมาสปอยในวันนี้ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำสกอร์จาก IMDb ไป 6.4 ดาวและหากว่าชอบก็อย่าลืมกดกรกตกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะเจอกันใหม่เรื่องต่อไป